ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้า เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉัน เลย อยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พูดไป เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขา เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆ อาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้รู้
อันนี้ผมก็สงสัยว่าทำมาเศรษฐีเนี่ยมายกขบวนกันมาเยอะมากเลย จะมาทำอะไรกันครับ
จะมารับของดีๆที่นี่แหละค่ะ ได้ข่าวว่ามีของดีอยู่
แล้วที่ได้ข่าวนี่ของดีที่สุดคืออะไรครับ
ก็คงจะเป็นลูกสาวบ้านนี้แหละค่ะ
อ๋อลูกสาววันนี้ของดีที่สุดเลยครับ
เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขา
รักอาโจมากเลยค่ะ
รักที่สุดครับ
หนึ่งซองรักน้อย ห้าซองรักกลางสิบซองรักมากมาก
ในซองมีแต่แบงค์ล้านเหนื่อย
ขอบคุณครับ
แล้วหนูล่ะ วันเกิดเจ้าสาววันอะไรคะ
ยี่สิบครับ
ถ้าปึงเปิดกันเดียว
สร้างความมั่นใจให้หน่อยว่าสามารถที่จะดูแลโจ ได้
จะดูแลที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ
เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และ เหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขาเพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอหากว่ามีมากเกินไปคำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไปเช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้งกลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนจึงไม่ค่อยได้พูดไปแต่ว่าข้างในใจคนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใดอยากให้ only one love song for you เพลงที่ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมายฉันมีอยู่อีกแล้วหรือว่าร้อยปีพ้นไปฉันจะอยู่ตลอดไปเพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอหากว่ามีมากเกินไปคำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไปเช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้งกลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนเธอไม่ค่อยได้พูดไปแต่ว่าข้างในใจคนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใดอยากให้รู้